สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนปลดรหัสหน้าจอ vivo V21 นะครับ เครื่องนี้ V21 5G ลูกค้าลืมรหัสหน้าจอนะครับ แต่ว่าลูกค้าจำ Gmail ได้ เราก็จะมาสอนปลดครับ ตอนแรกทุกคนปิดเครื่องก่อนเลยครับ ปุ่ม power ค้างไว้ กดปิดเครื่องไปเลย หลังจากปิดเครื่องสนิทแล้วทุกคนมากดที่ปุ่มเพิ่มเสียงแล้วก็ปุ่ม power พร้อมกันนะครับทุกคน ให้พร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ แล้วก็กดค้างไว้ประมาณ 2-3 วิ พอขึ้นมาอย่างนี้ ให้ทุกคนเลือกคำว่าอะไรเนี่ย Recover Mode เนี่ย กดลดเสียงลงมา แล้วก็กดปุ่ม power ทีนี้มันก็จะปิดเครื่องไปนะครับทุกคน แล้วก็ให้ทุกคนรอไปก่อน รอขึ้นโลโก้มา รอสักครู่ครับ หลังจากมาหน้านี้แล้วให้ทุกคนเข้าไปคำว่า Clear Data ตัวไม้กวาด แล้วก็กดไปที่ Clear All Data แล้วก็กดโอเค แล้วก็รอขีดตัวนี้วิ่งนะครับ รอสักครู่ รอขีดตัวนี้วิ่งสุดทุกคน Vivo ก็ทำได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ตั้งแต่ vivo Y vivo V ก็ประมาณนี้ ก็ทำเหมือนกันครับทุกคน อาจจะนานหน่อยนะครับทุกคน รอหน่อย หลังจากขึ้นมาแล้วก็เราก็กดรันไปเลย รีรัน รีรัน แล้วก็กดออกไปก่อนนะครับทุกคน กดออกกลับไป แล้วกดคำว่ารีสตาร์ททุกคน รีสตาร์ทครั้งหนึ่ง ปึ๊บ โอเค กดโอเค รอเปิดเครื่องมาครับทุกคน ถ้า FC ทุกคนไม่เข้าใจส่วนไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้ หรือว่าทักมาที่เพจของเราก็ได้นะครับ เราจะตอบให้ทุกคำถามเลยนะครับ มีเครื่องซ่อมอาการอะไรก็สามารถส่งมาให้เราปลดได้ ทุกคนหลังจากเข้ามาหน้าหลักแล้วทุกคนก็กดเริ่มเลยครับทุกคน แล้วก็เลือกภาษาไทย ภาษาอะไรปกติ อันนี้ก็ติ๊กถูกให้หมดนะครับทุกคน แล้วก็กดถัดไป หลังจากกดถัดไปแล้วทีนี้ต่อ Wi-Fi ทุกคน เชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับทุกคน อันนี้ผมหา Wi-Fi ของผมก่อน เลื่อนไปเนี่ย Wi-Fi ตัวนี้ แล้วก็ให้ใส่รหัส Wi-Fi ของเพื่อนๆทุกคนแล้วครับ ก็กดใส่รหัสไปครับ แล้วก็บันทึก หน้านี้จะเป็นหน้า Gmail ถ้าเพื่อนๆมี Gmail ก็สามารถใส่ Gmail เดิมของเครื่องตัวนี้ แล้วก็สามารถเข้าไปได้เลย แต่ตัวนี้ลูกค้าก็จำ Gmail ได้นะครับ ลูกค้าก็จด Gmail มาให้ เราก็รอสักครู่นึงครับทุกคน ใช้เวลานิดนึง ทุกคนหลังจากมาหน้านี้แล้วก็เลือกเป็นใช้บัญชี Google แทนนะครับทุกคน เพราะว่ารหัสเราจำไม่ได้ รหัสวาดไม่ถูก ก็เป็นใช้บัญชี Google แทน ทุกคน ก็รอ นี้มันก็ขึ้นมาให้เราใส่ Gmail Google Gmail เดิมของเครื่องนี้ที่เราเคยใส่มา อันนี้เมลลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมจะขอข้ามขั้นตอนนี้ไปเลย คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับทุกคน ก็ใส่ Gmail ใส่รหัสอะไรเรียบร้อย ก็เข้าหน้าหลักได้เลยนะครับทุกคน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคน ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย ประมาณนี้แหละครับทุกคน ลองทำตามขั้นตอนมันดู